โอ้ทะเล3เหรอ Blox Fruits นะ พระเจ้าคนเล่นแสนคน ไอ้ยาโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า แต่จะไม่นะ VIP หมด อันแน่นอนนะครับขั้นตอนแรกนะเราต้องสร้างอันนี้นะครับนะอั่งเปานั่นเองนะครับผมก็เติมไปประมาณสัก 1,800 พอนะครับนะแล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ตรงไหนก็ได้ของ Discord เรานะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับพอขั้นตอนนี้ก็เข้าเว็บนะครับนะกดมาตรงนี้นะครับนี่เติมเงินนะตรงนี้นะครับแล้วกดไปที่อันกลางเลยนะครับนะ ปุ๊บนี่วางลิงก์นะครับนี่ตรวจสอบนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมได้แล้วนะครับกดเติมไปเลย ปึ๊บ แน่นอนนะครับตรงนี้คุณก็ต้องกรอกรหัสของคุณนะครับแล้วก็เลือกจำนวน Robux หรือเงินที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยนะครับนะอย่าลืมเช็คด้วยนะครับว่าอย่าให้มันติดมิวนะครับหรือรหัส2ชั้นนะครับนะเอาออกให้หมดนะครับแล้วก็รอนะครับพอเช็คอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกดเติมไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยรอนะครับคิวโอพระเจ้า รอนานจะจ้าเดี๋ยวไปตอนที่ผมได้ Robux กันเลยนะครับนะนี่นะครับพอเราสั่งซื้อสำเร็จนะนี่นะครับมันก็จะขึ้นตรงนี้เนาะ เรียบร้อยนะครับ 10,000 Robux เข้าตัวผมแล้วนะครับนะ ก็วิธีเติมก็ง่ายๆเนาะสำหรับลาวาบักนะครับนะโอเคเข้าสู่คลิปวิดีโอกันได้เลยนะครับโอเคอย่างแรกเลยมันไปยังไงวะไอ้โลกนั้นอ่ะเฮ้ยรีบอินตรา เฮ้ย เข้ามาถึงสู้เลยเหรอโอเคเปิดนาคี
ใช่
เออเครื่องรอดเฮ้ยมันทำอะไรนี่ โอ้โอ้
มันก็ตัดเข้า cutscene อะ
โอ้ เฮ้ยมีเกียร์ด้วยเหรอ พี่มาอย่างแรกพี่ต้องทำอะไรวะ
อย่างแรกอ่ะจะเอาอะไรก่อนอ่ะ ฟาร์มเวล
โอ้ขี้เกียจฟาร์มเวลมีอะไรมีของไหมเออมีของไหม
หรือว่าพี่จะทำมาคีสีลุงอ่ะ
เป็นยังไงไม่เคยเห็น เย้ let's go ได้ข่าวว่ามีผลใหม่กิโลเอ
เอาคอน
ผลสปินแม่เจ้าผลนกเหรอเบิร์ดเนี่ยนะ โอเคเกิดละ เหมือนจริงไม่จริงหรอมั้ง ออกเกมเข้าใหม่ quest หาย
เฮ้ยเดี๋ยว
Baba Booey.
ฮ่าฮ่า
โอเค ใช่ทางเข้าทางนั้นแหละ
เออมันถือลมด้วย
หาแล้วนะ
ฮ่าฮ่า
โอเค บอสตัวซ้ายคล้ายๆฟอร์เรนนะพี่เก่งถือดาบอันนั้นแหละเลเปีย
<laughs> บอสตัวจะตายไกลๆฟอเรน
เออถือดาบเลเปียเลยแบบ
โอ้โหกัปตันเอลิเฟนอุ้ยแจ็คเหรอ
Baba Booey.
ถ้าฆ่าได้พี่มีโอกาส drop เคียว
โอ้โหมันเล็งกูกลางอากาศได้ยังไงเนี่ย
สอง โอเค
Beautiful Pirate ฮะ
แต่ถ้าอยากเข้าไปแบบปกติก็ 1,950
เฮ้ยแมว นานบักเข้าไปเลย ฮึบเอ้ยแก้ว มันมี skill ปลาฟันปลาขึ้นดาบไปด้วยเหรอ
เออใช่แล้วมันโดน โอ้โหแม่งฟันแรง
แย่ร่างสองเราจะสู้กันไหวไหมเนี่ย
แบบ
12 seconds later.
พระเจ้าเห่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แลกกับมันไม่ได้เลยแลกกับมันจะตายตลอดเลย อุ้ย
ใช่
อุ้ยเลือดเหลืออุ้ยเลือดเหลือ65โอ้พระเจ้า
ใกล้ตายแล้วอีกนิดนึง
โอ้ยตาย
ตายแล้ว มาลอย เอ้าเอ้าผมทำฮาคิวีสองได้แล้วเนี่ยว่ะ
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
ฮะแอปเปิลเกิดด้วยเหรอ มีอะไรอีกไหมที่พี่สามารถทำได้ตอนนี้
ใช่ เออ เอ็นมาไง
อีกทูพี่300
300ลองไปเรียนดูอาจจะไม่ต้องใช้ถึง400อาจจะปลดแค่ทุก skill เฉยๆ
บร
NPC
ดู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 เชื่อพี่เชื่อพี่มันต้องได้
บอสเต
โอ้โหสมมุมน่าโอ้มันบอกน่า
โอเคยังไม่พอ
Damn, look at my fucking forehead.
ฆ่าบอสตั้งหลายตัวแต่ได้อันนี้มาอันอย่างเดียว ธนูงูเนี่ยนะ แบบ what the fuck bro แล้วก็อันนี้อิเล็กโตนี่ไงอิเล็กโต2เท่มากนะครับไอ้ที่สังเกต V2 มานี่นิดนึงนะ แล้วก็ไปทำมาให้2 quest นะครับที่เหลือแต่ภารกิจง่ายๆให้ผมทำนะครับก็โอเคก็ดี ฮิฮิ ยังไง โอ้ย เฮ้หมวก ฮ่าฮ่าอ๋อ โอ้ยกว่าจะเกิดนอ มุกนี้มันอาจจะเก่าแต่ถ้าใครรู้จักมุกนี้ก็น่าจะแบบมีอายุพอตัวเลยนะเนี่ย I have a pen I have a pineapple อ๋อ pineapple pen Let's go ครบแล้ว เอาไปให้ลูกพี่ อ่าฮ่าอยู่นี่นี่เอง Go away we can ลืมอะไรไปวะ เอ๊น้องผมก็บอกครบนะว่าหาผลไม้แล้วก็ไปคุยเลยสวัสดีครับเฮียเฮียลืมให้ quest ผมเปล่า อะไรอะฟูโบ หา รวมกันเนี่ยนะ เฮ้โหต้องใส่ถ้วยด้วยเหรอ ให้ อ๋อ go away เฮ้ โอ้โหนี่เหรือวิธีทำแล้วผมก็ไปนั่งดู YouTube ว่าไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ทำยังไงผมก็มานั่งคิดว่าคนเดียวจะไปไหวหรือไงวะ ฮะ Snow White Legendary โอ้ ว้าวว้าว เดี๋ยวดู <laughs> กะว่าจะทำตีบอลละแต่ดูจากทรงน่าจะทำยากอะเพราะคนในเซิร์ฟ ต่างคนต่างเล่นเลยอะจริงๆนะไอ้นี่ส่วนนี้ผมก็บังคับเขาไม่ได้หรอกนะครับโอเค เอาไว้ EP หน้านะครับสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็สำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็รอดูเรตติ้ง EP นี้หน่อยนะครับว่ามันดีหรือเปล่าถ้าดีก็โอเคก็ผมก็อาจจะทำต่อก็ได้นะครับนะ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO แล้วก็สำหรับ Blox Fruits บ๊ายบายจ้า